ครับต้องไฟแน่เลยพี่น้องต้องไฟแน่นะครับเพราะว่าเขาเริ่มซ่านะครับ ขอบคุณทั้ง เสียโรเบิร์ต พี่น้องทั้งบ้านปังนะครับตามข้อมูลนะครับ ในนามของบั้งไฟฟ้าหน้าที่ของงานแสนสิรินะครับหนึ่งในหนึ่งไทยอีกหนึ่งบัง
น้องปลายฟ้านะครับหรือว่าแสนสิรินะครับ
10 30คือเลขกำกับ ทีมงานของ สาวน้อยเสรภูมิมาต่อไปขยับเลยนะครับสาวน้อยเสรภูมิขยับเลยครับ ทุกจุดทุกมอง นะนิ่งหรือยังท้ายดำหาเลยโตโต้เรียบร้อยครับ เป็นห่วงกับโตโต้ ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆตกใกล้ๆได้หลายๆมาที่งาน แสนสิริ นักสู้จากสำโรงมหาชนะชัยจงโชคดี3 2 1ไป
แสนสิริบวกน้องปลายฟ้า
ติดฐานว่าประมาณ แต่ว่าเสียงดีนะครับ
อืม
ลากมา
บ่ไหลดอกเมฆ โยกแล้ว เมฆมันไหล อยู่หลังขีฟ้าแล้วนะครับ อยู่แล้วละ เมฆมันไหลนะครับไฟกับบ่ไหล
เริ่มโยกเริ่มเบรก
โอ้แดดเหลี่ยมตาแห้ง
เบาหนาหนา
เขาหนาหนา
เลขบ่สูงครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆก็เป็นหัวติดฐานพอประมาณนะครับ ติดฐานพอประมาณ
ผู้ใดแดดนี้ที่ไรไป
เป็นหุ่นที่เห็นถนัดแน่นะครับ
เป็นเปี้ยบ่เป็น โอ้หนึ่งแล้ว
ครับทาง
เล็กน้อยสีแล้วนะครับ
ปีชาเบิ่งทางที่พักของไฟทั้งติดล่างเด้อเสียงบ่ค่อยได้หางดี
หางดีนะครับ
มากหน่อยติดตามครับ ครับพอได้แต่ก็ต้องเบิ่งระดับน้ำนะครับพอเป็นไฟติดฐานพอประมาณครับ
เมฆมีหลายระดับนะครับมัน เมฆมีหลายระดับแฮง
ใส่หัวเป็นตัวโยกหมุนตีเป็นวงเหยียบแช่
ทั้ง ข้างบนบ่แล่นแต่ว่าข้างล่างนี่แล่นเร็วนะครับเมฆ
ตำแหน่งหางในป่าขาบางๆ
แล้วก็มีเมฆระดับกลางน้ำพร้อมตัวนี้
คอยโยกคอยเคลื่อน เบิ่งทิศทางแล้ว
เมืองไทยมี7 บังนะครับตอนนี้นะครับ
ออกซ้ายไปเด้อบังดำ
น่าจะเศร้ารับแล้วนะครับ
ซ้ายไปเลยบังนี้ รัดเอาคนละฝากกับสุสานี่เฮา
โอ้นี่เด้
ครับเกิดควันขึ้นแล้วก็มีหัวไฟกระเด็นออกนะครับ150ผ่าน
150ผ่านไปแสนสิริ
เบิ่งผ่านนี่มันมาตำนี่แล้วมันจะออกซ้ายหรือออกขวา
ตกบ่ไก่ตกบ่ไก่
มาโหลดว่าลงใกล้ๆโหลด เบิ่งไง
โอ้เมฆไหลเร็วนะครับโฟกัส
กับที่เรื่องของสาวน้อยเสียครับปอเหินฟ้ากับสาวน้อยเสรภูมินะครับหน้าที่ของท่านเด้อ
เมฆไหลเร็ว เมฆไหลเร็วว่าสิ
ปอเหินฟ้ากับสาวน้อยเสรภูมิครับฝั่งไหนขอกรได้เลยนะครับ
ตกบ่ไกลนะมีควันลากออกมาอีก
200ผ่านไป
สอง เข้ามาในกลุ่มเมฆตกบ่ไกลนะครับหลังต้นสก พระอาทิตย์ก็ส่องตาแห้ง
ครับเขาบังครับ
บังอยู่ไส
บังแล้วก็เริ่มขยับ
นี่มันได้300 230เออ มีลมมันเลย บ่ ไงแห้ง
มีควันเกิดขึ้นบางๆนะครับ
เออ10 30
ตำแหน่งหางด้านขวามีเข้า
น่ะคือใกล้แท้
พื้นที่หางอยู่เป็นลายฝอยๆบางๆครับ
คือใกล้เฮาแท้
ครับน่าจะฮอดนะครับน่าจะฮอดเข้า ถ้าพี่น้องให้ความสนใจกับทิศทางการลงของไฟในเด้อนะครับเพราะว่ามันใกล้นะครับบ้างนี้
ก็ได้ 60 60
ใกล้
70 80 90 โอ้ได้ไฟได้
ใกล้อีหลีนะครับ
ใกล้
ไม่แพ้ ได้70
น่าทานเลย
โอ้ยหาหมองลีก่อน
70ผ่าน
หาหมองลีก่อน
จะเอาหยอกจะเอา
ตอนนี้ซื้อหัวเลย
300ขึ้นนะ10 วิหมดเลย
สีหุยโอสุยหี
หน้าฐานหน้าฐาน
จ้า จ้าจ้าจ้า
หน้าฐานหน้าฐาน
ถึงนะครับ เด้งถึงเด้งถึงเด้งถึง 18 19 20 ผ่าน ปลอดภัยเด้อ ปลอดภัยเด้อ
เป๊ะ ปึ้ง
ปลอดภัยนะครับ
ปลอดภัย
330
330 แสนสิริ พุ้นนะคน
ครับ ผมว่าปลอดภัยนี่คือ
โอ้ย
ปลอดภัย แต่ว่าบางคนบ่ฮู้นะ
ย่างมาหม่องนี้บ่มีเครื่องเลย